สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการยกเลิกเสียงกดปุ่ม ในมือถือของเรานะครับ ในกรณีที่เราอาจจะโทรเบอร์หาคนอื่นนะครับ แล้วเรากดเบอร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการกดให้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีเสียงติ๊ดๆขึ้นมานะครับ มันซึ่งบางครั้งเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะครับ เราอาจจะไม่อยากให้เสียงพวกนี้มันรบกวนเรานะครับ เราสามารถยกเลิกได้นะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกมาที่เสียงและการสั่น ขอโทษที เสียงและการสั่นอันนี้นะฮะ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มองหา การตอบสนองของระบบนะครับ ให้เราเลือกไปที่ เสียงแป้นโทรศัพท์นะ นะครับ ไม่ใช่เสียงแตะนะ หลายๆคนคิดว่ามันเป็นเสียงแตะนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เสียงแตะ เสียงแตะนี้ไม่ใช่นะครับ เสียงแป้นโทรศัพท์นะครับ ให้เรากดติ๊กออกนะครับ มันถึงจะไม่มีเสียงนะครับ ถ้าเราเปิดเสียงแป้นแต่ว่าเสียงแตะเรา ปิดเนี่ย นะครับ มันก็ยังจะมีเสียงกดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ยตั้งค่าเสียงแตะแล้วอะแต่มันยังมีเสียงอยู่นะครับ จริงๆแล้วเสียงที่กดขึ้น นะครับ ที่โชว์ หน้าหน้าต่างครับ มันเป็นเสียงของแป้นโทรศัพท์นะครับ มันนับเป็นเสียงแป้นนะครับ ให้เรากดติ๊กออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเอาออกแล้วเนี่ย มันยังมีเสียงอยู่ไหมนะครับ อ่านะครับ เสียงเหล่านี้หายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงกดปุ่มเนี่ยมันไม่ใช่เสียงแตะนะครับ แต่ว่ามันเป็นเสียง อ่าแป้นนะครับ มันมันรวมถึงเป็นแป้นพิมพ์ในโทรศัพท์นะครับ โอเคไหมนะครับ หลายๆคนคิดว่าเสียงแป้นคือเสียง ที่ที่เป็น แชทไลน์แบบนี้แล้วก็มีแป้นขึ้นมานะครับ อ่าแบบนี้ทุกคนคิดว่ามันเป็นแป้น มันไม่ใช่แป้นนะ อ่ะตรงนี้ก็คือแป้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เรียกแป้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปิดเสียงเนี้ยเราต้องปิดเสียงที่แป้นโทรศัพท์นะครับ โอเคไหม โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ